โอเคผมสวัสดีครับผม code zero นะฮะก็วันนี้ผมมากับประวัติของ แลนเซอร์นะฮะยังหนีไม่พ้นกับซีรีส์ Fate นะครับผมก็หนีไปอียิปต์มา part หนึ่งเนี่ยผมปรากฏว่าวิวแม่งน้อยก็เลยกลับมา Fate ต่อจริงแล้วไม่ใช่เลยนะมีคนขอมานะผมกับ บุคคลผู้นี้นะผมซึ่งได้ชื่อว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Queen Warrior อะแปลเป็นภาษาไทยก็ราชินี นักรบเนี่ยผมก็ Queen Warrior เนี่ยแห่งตำนานไอริสเนี่ยผมไม่ตำนานเซนติแหละนะครับผมก็คือ Scathach นั่นเองเนี่ยเรามารับชมรับฟังประวัติของ Scathach กันเลยดีกว่า Scathach เนี่ยเป็นQueen Warrior หรือว่าราชินีนักรบจากตำนานเซลตินะฮะ ซึ่งมีหน้าที่เป็นทั้งราชินีและก็ยามเฝ้าดินแดนแห่งเงานะหรือว่า Shadowland นั่นเอง Shadowland นะฮะเป็นที่ที่มีพวกวิญญาณผีนับไม่ถ้วนนะเป็นว่าเป็นล้านเลยอยู่ที่นี้นะครับผม อารมณ์มานรกมั้งนะฮะ Scathach เนี่ยเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนกับยามเฝ้าประตูนรกไม่ให้แบบวิญญาณออกมาจากShadowland ประมาณนี้นะฮะ Scathach นะเป็นที่รู้จักกันในนามของ Strong Light Monster นะฮะอ่านผิดขออภัยนะผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะผม ซึ่ง ก็มีหลายคนนะที่พยายามจะมา ฝึกกับ Scathach นะผมแต่ว่าก็ไม่ก็คือคนที่ใส่ชุดรัดรูปสีฟ้านะผมผมฟ้าหรือว่าไอหมาคูรินนั่นเองนะ แบบว่าเอ้ยมึงอ่ะเฮ้ยหยุดก่อนอันนี้อะไรนะผมจำไม่ได้ตอนนั้นผมเล่าว่าอะไรนะ เฮ้ยหยุดก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งสู้เพิ่งมีอะไรให้นายกินนะ กินมาเอ้ยมึงหลอกคุณหลอกดาวนี่มันเนื้อหมาใช่ไหมอะไรอย่างงี้ป่ะลืมมาแล้วเนี่ยครูลินเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับ Scathach นะผมไอ้เกี่ยวที่ครูลินมาฝึกงานเนี่ย ไม่ใช่ฝึกงานมาเรียนเนี่ยคือจำไม่ได้สคริปต์ตอนนู้นที่ผมพูดอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ที่ผมพูดในคลิปของครูลินเนี่ยจำลองสถานการณ์นะว่าอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วช่างหัวมันเนี่ยผมโอเคเข้าเรื่องของ Scathach กันต่อดีกว่านะฮะครูลินเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่ดินแดนแห่งเงานะหรือว่า Shadowland เนี่ยในตอนที่อายุ16ปีนะฮะ Scathach นะผมได้สอนครูลินเกี่ยวกับเวทมนต์นะฮะวิชาหอก หักนะฮะหอกไม่หักนะฮะหอกไม่หักโอเค ก็ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้เนี่ยผมแปลมาจากอังกฤษภาษาอังกฤษเนี่ยคือถ้าผมแปลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแค่นี้แหละอันนี้ผมโอเคเข้าเรื่องกันต่อด้วยความที่ Scathach นะผมเป็นครูของนักเรียนหลายคนนะฮะ แบบว่าสอนลูกศิษย์อยู่หลายคนนั่นเอง ก่อนที่ครูรินจะได้รับ หอกศักดิ์สิทธิ์เกโบกนะฮะ ก็ ทำการแข่งขันกับนักเรียนคนอื่นด้วยเหมือนกันนะฮะเช่นชื่อว่าโฟไดอะไรสักอย่างแหละข้ามไปละกันในโฟไดนะโฟไดโอเคชื่อเหี้ยเนี่ย คืออ่านไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้าแปลผิดเนี่ยโอเค ครูลินกับโฟไดเนี่ยก็ได้ ไอ้ <laughs> เหี้ยกูเคลียร์กับชื่อเนี่ยก็ได้แข่งกันเนี่ยเพื่อจะครอบครองหอกเกโบกเนี่ย ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ พวกของ Scathach เนี่ยก็เหล่าลูกศิษย์อะไรประมาณนี้นะฮะได้ทำสงครามกับประเทศ เคียงข้างเนี่ยเหมือนกับสงครามระหว่างประเทศนั่นเอง หลังจากที่คูมูลินเนี่ยก็ เถียงกับ Scathach นะครับผมแล้วก็ แล้วในที่สุดเนี่ยคูลินก็ได้ เข้ามามีส่วนร่วมกับสงครามระหว่างประเทศครั้งนี้นะผมคูลินเนี่ยก็ได้จับผู้นำของประเทศ เพื่อนบ้านของ ที่มาทำสงครามกันเนี่ยมาได้นะแล้ว หลังจบสงครามเนี่ยคูลินเนี่ยก็ได้รับหอกเกโบกนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะผมก็ถ้าเกิดว่าข้อมูลมันน้อยไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า มัน แปลมาจากภาษาอังกฤษเนี่ยผมแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษไงก็เลยแบบพยายามแปลได้อันนี้ก็คือที่สุดแล้วที่ผมแปลได้คือที่สุดแล้วนะฮะ ก็ตอนแรกกะช่วยใช้ตัวช่วยนะเช่น Google แปลภาษาแต่ว่าแม่งแปลส้นตีนเลยไม่รู้ก็เลย กูแปลเองก็ได้วะนะฮะก็เลยแบบนั่งแปลเป็นชั่วโมงไอ้สัสกว่าจะแปลได้ก็เท่านี้นะเป็นหลายชั่วโมงอยู่ก็ ขอบคุณที่รับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สวัสดีครับนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ